ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว ประจำปี 2565 โรงเรียนตะกั่วป่าคีรีเขต อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา พังงา ภูเก็ต ระนอง ยินดีนำเสนอผลงานตามตัวชี้วัดของการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว ข้อมูลทั่วไปและบริบทของโรงเรียน โรงเรียนตะกั่วป่าคีรีเขต เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดเล็ก ตั้งอยู่เลขที่ 40 หมู่ที่ 6 ตำบลบางไทร อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา ในเขตชุมชนตลาดใหญ่ ซึ่งเป็นชุมชนขนาดเล็ก ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพค้าขาย รับจ้างทั่วไป และเกษตรกรรม คนในชุมชนตลาดใหญ่และชุมชนใกล้เคียง นิยมส่งบุตรหลานมาเรียนที่โรงเรียนตะกั่วป่าคีรีเขต เนื่องจากมีความเชื่อมั่นในโรงเรียนว่าเป็นโรงเรียนดีใกล้บ้าน มีครูครบทุกสาขาวิชาเอก สามารถอบรมสั่งสอนบุตรหลานของตนได้อย่างทั่วถึง อีกทั้งยังเป็นโรงเรียนเรียนร่วมที่เปิดรับนักเรียนที่มีความบกพร่องที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ให้นักเรียนได้เข้ารับการศึกษา มีความเสมอภาคและเท่าเทียม พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พ.ศ. 2542 และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พ.ศ. 2545 มาตรา 4 การศึกษาหมายความว่ากระบวนการเรียนรู้เพื่อความเจริญงอกงามของบุคคลและสังคม โดยการถ่ายทอดความรู้ การฝึก การอบรม การสืบสานทางวัฒนธรรม การสร้างสรรค์จรรโลงความก้าวหน้าทางวิชาการ การสร้างองค์ความรู้ อันเกิดจากสภาพแวดล้อม สังคม การเรียนรู้ และปัจจัยเกื้อหนุนให้บุคคลเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต มาตรา 24 การจัดกระบวนการเรียนรู้ นอกจากจัดเนื้อหาสาระและกิจกรรมให้สอดคล้องกับความสนใจ และความถนัดของผู้เรียนแล้ว สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารเพื่อการเรียนรู้ ก็เป็นส่วนสำคัญในการจัดกระบวนการเรียนรู้ ดังนั้น โรงเรียนตะกั่วป่าคีรีเขต จึงมีการจัดหาสื่อเทคโนโลยี การสื่อสาร นวัตกรรม ตลอดจนวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ เพื่อการพัฒนานักเรียนให้เป็นคนที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้และคุณธรรม มีจริยธรรมและวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ผู้บริหารสถานศึกษา นายภานุวัฒน์จันทอง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนตะกั่วป่าคีรีเขต ครูผู้รับผิดชอบโครงการ นางกนัชชาชัยพฤกษกุล ครูแกนนำโรงเรียนคุณธรรมสพฐ 1. นางสุลักษณาทองเนียม 2. นายธนากรนาควัน 3. นายสุชนลือเสียง 4. นางสาวถาปณีหิตนาคราม 5. นายสุภโชคอ้นชู จำนวนนักเรียนทั้งหมด 139 คน แบ่งเป็นนักเรียนชาย 69 คน นักเรียนหญิง 70 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 20 คน สภาพแวดล้อมและบรรยากาศของโรงเรียน โรงเรียนตั้งอยู่ในเขตชุมชนตลาดใหญ่ และตั้งอยู่ในเขตธรณีสงฆ์ของวัดพระธาตุคีรีเขต มีเนื้อที่ 43 ไร่ 2 งาน มีอาคารเรียนถาวรที่ใช้เป็นห้องเรียน ห้องปฏิบัติการจำนวน 2 หลัง มีอาคารอเนกประสงค์ 1 หลัง มีสนามฟุตบอล สนามวอลเลย์บอล สนามบาสเกตบอล มีถนนคอนกรีตภายในโรงเรียน มีสวนสมุนไพร และแปลงเกษตรแบบพอเพียง โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่ดี มีภูมิทัศน์ร่มรื่น สะอาด ปลอดภัย มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงาม มีการจัดสวนหย่อมหน้าอาคารเรียน มีพื้นที่ให้นักเรียนทำกิจกรรม พักผ่อน ออกกำลังกาย มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ และเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน เพื่อให้สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนตะกั่วป่าคีรีเขต เป็นโรงเรียนที่จัดการศึกษาให้ผู้เรียนใฝ่เรียนรู้ ทักษะดี จิตอาสาเด่น เน้นคุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนตั้งอยู่ในชุมชนที่ไม่หนาแน่น ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ มีวัฒนธรรมแบบผสมผสาน ไทย จีน ซึ่งยังคงรักษาประเพณีที่สำคัญของท้องถิ่น เช่น ประเพณีถือศีลกินเจ ประเพณีงานบุญเดือน10 เป็นต้น สถานการณ์เสี่ยงหรือปัญหาด้านคุณธรรมของโรงเรียน เนื่องจากผู้ปกครองของนักเรียนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพรับจ้าง และค่อนข้างมีปัญหาด้านเศรษฐกิจของครอบครัว ตลอดจนปัญหาการหย่าร้าง จึงไม่ค่อยมีเวลาอบรมสั่งสอนบุตรหลานเท่าที่ควร ทำให้นักเรียนขาดความเอาใจใส่ ส่งผลให้นักเรียนบางคนแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เช่น พูดจาไม่ไพเราะ มีพฤติกรรมก้าวร้าว ชอบทำอะไรตามใจตนเอง มาโรงเรียนสาย ขาดเรียนบ่อย จึงทำให้นักเรียนกลุ่มนี้พบเจอปัญหาของการเรียนที่ติดศูนย์รอและมศ.
แนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสปท.โรงเรียนคุณธรรมหมายถึง สถานศึกษาที่ผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการจัดการขับเคลื่อนกิจกรรม ส่งเสริมความดีในรูปแบบต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ซึ่งนำไปสู่การพัฒนาและปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ที่พึงประสงค์ได้อย่างยั่งยืน และนำไปขยายเครือข่ายได้ โดยมีแนวปฏิบัติในการขับเคลื่อน 5 ขั้นตอนดังนี้ 1. การชี้แจงทำความเข้าใจร่วมกัน 2. การกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน 3. การจัดทำโครงงานคุณธรรมเพื่อแก้ปัญหาความเสี่ยงทางศีลธรรม และส่งเสริมบ่มเพาะคนดีผ่านกิจกรรมรูปแบบต่างๆ อย่างต่อเนื่อง 4. การลงมือปฏิบัติร่วมกัน 5. การนิเทศกำกับติดตามและประเมินผล กรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสปท.ที่ต้องช่วยกันปลูกฝังให้แก่ผู้บริหาร ครู นักเรียน 5 ประการได้แก่ 1. ความพอเพียง 2. ความกตัญญู 3. ความซื่อสัตย์สุจริต 4. ความรับผิดชอบ และ 5. อุดมการณ์คุณธรรม โรงเรียนตะกั่วป่าคีรีเขต ได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียน นักเรียนทุกคนดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง ตามสภาพของตนเอง รู้จักประหยัดอดออม รู้คุณค่าของสิ่งของ ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนโรงเรียนตะกั่วป่าคีรีเขตทุกคน มีความตระหนักในความกตัญญู และร่วมแสดงออกผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์ที่ทางโรงเรียนกำหนดขึ้นทุกวาระโอกาส เพื่อเป็นการแสดงถึงความกตัญญู แสดงความรักต่อพ่อแม่ผู้ปกครองและผู้มีพระคุณ นักเรียนมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อตนเองและผู้อื่น มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนอย่างน้อย80%ขึ้นไป นักเรียน80%ขึ้นไป มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย มีการเลือกตั้งตัวแทนสภานักเรียน เพื่อฝึกให้นักเรียนมีความเป็นผู้นำ นักเรียนที่เป็นตัวแทนสภานักเรียน ได้เข้ามาเป็นตัวแทนโดยความสมัครใจ ที่จะทำงานด้านจิตอาสา ช่วยครูในการขับเคลื่อนโครงการกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน เป็นแบบอย่างที่ดีและมีภาวะผู้นำ กล้าคิดกล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้อง เหมาะสม มีคุณธรรมจริยธรรมในการดำเนินชีวิต โรงเรียนตะกั่วป่าคีรีเขต ได้กำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนดังต่อไปนี้ 1. รับผิดชอบ 2. ซื่อสัตย์สุจริต 3. อยู่อย่างพอเพียง ผลการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ 1. โรงเรียนตะกั่วป่าคีรีเขตได้สมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว 2. มีการรายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว 3. มีการดำเนินการยกระดับโดยจัดกิจกรรมในระดับ 2 ดาวครบทุกข้อ โรงเรียนมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ผู้บริหาร ครู นักเรียน ได้จัดทำนวัตกรรมเพื่อสร้างสรรค์คนดี ที่ผ่านมาทางโรงเรียนมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ให้สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์เป้าหมายของโรงเรียน ได้แก่ โครงงานคุณธรรม แผนการจัดการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระที่มีการบูรณาการคุณธรรมอัตลักษณ์ 5. โรงเรียนมีแผนภูมิการดำเนินงานด้านคุณธรรม มีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม 6. โรงเรียนตะกั่วป่าคีรีเขต ได้จัดทำเอกสารเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ การดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เช่น แผ่นพับ วารสารประชาสัมพันธ์ เว็บไซต์ และเพจเฟซบุ๊กของโรงเรียน 7. โรงเรียนตะกั่วป่าคีรีเขต ได้ดำเนินการตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และมีการสร้างเครือข่ายกับโรงเรียนในพื้นที่ใกล้เคียง 8. โรงเรียนตะกั่วป่าคีรีเขต ได้จัดกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชนด้านคุณธรรม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ผ่านกิจกรรมโครงงานห้องเรียน และการเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกให้นักเรียน มีคุณธรรมจริยธรรม มีภาวะความเป็นผู้นำ เพื่อเสริมสร้างเยาวชนคนดีให้บ้านเมือง 9. โรงเรียนมีการดำเนินกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ผ่านกิจกรรม 1 ห้องเรียน 1 โครงงานคุณธรรม นักเรียนทุกห้องได้จัดทำโครงงาน ห้องเรียนละ 1 เรื่อง และประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ 10. นอกจากผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมแล้ว นักเรียนทุกคนทุกระดับชั้น ยังมีบทบาทในการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยคณะกรรมการสภานักเรียน และนักเรียนแกนนำ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น การไหว้ การแต่งกาย การมีมารยาท การทิ้งขยะ การเดินแถว การมาโรงเรียนตรงเวลา การเปิดปิดไฟน้ำหลังใช้เสร็จ การจัดเก็บอุปกรณ์ให้เข้าที่ เนื่องจากโรงเรียนตะกั่วป่าคีรีเขตไม่มีนักการภารโรง ครูและนักเรียนจึงมีข้อตกลงร่วมกันในการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ โดยแบ่งพื้นที่การทำความสะอาดและเป็นเขตบริการของแต่ละห้องเรียน และรับผิดชอบได้เป็นอย่างดี ตลอดจนมีการเสริมแรง โดยมีการมอบเกียรติบัตรพื้นที่สะอาดดีเด่นประจำเดือน 11 ผลจากการที่โรงเรียนได้ดำเนินการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ทำให้นักเรียนได้รับรางวัลต่างๆมากมาย จากทั้งการเข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียนและจากหน่วยงานภายนอก 12 ครูได้รับการยอมรับจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพังงาภูเก็ตระนอง ให้เป็นโรงเรียนที่มีการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ ครูได้รับรางวัลและเป็นวิทยากรแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้กับเครือข่ายทั้งระดับจังหวัด ภาค และประเทศ 13 ครูมีการสร้างเครือข่ายด้านคุณธรรมกับครูโรงเรียนอื่น ในระดับสหวิทยาเขตสิมิลัน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และหน่วยงานภายนอกต่างๆ มีการประชุมปฏิบัติการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม 14 โรงเรียนตะกั่วป่าคีรีเขตได้จัดให้มีการประเมินผล และสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการประกอบด้วย ผู้บริหาร ครูผู้รับผิดชอบโครงการ ครูแกนนำ คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง เพื่อสรุปและรายงานเสนอต่อผู้อำนวยการโรงเรียนทราบต่อไป 15 โรงเรียนตะกั่วป่าคีรีเขต สนับสนุนให้นักเรียนจัดตั้งกลุ่มชุมนุม เพื่อเป็นแกนนำสร้างอุดมการณ์ด้านคุณธรรม สร้างภาวะความเป็นผู้นำ ดำเนินกิจกรรมสร้างสรรค์ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยการเผยแพร่ผ่านเฟซบุ๊กของโรงเรียน 16 ปีการศึกษา 2564 นักเรียนโรงเรียนตะกั่วป่าคีรีเขต มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ไม่น้อยกว่า80%ของนักเรียนทั้งหมด